วันนี้วันที่ 24 สิงหานะคะ เรามาขุดบุกต้นใหญ่ดู มาพิสูจน์ดูว่าเขาลงหัวหรือยัง หัวใหญ่มากนะคะ ต้นใหญ่นะ แต่หัวยังไม่แก่เนาะ หัวยังไม่แก่ ปุ่มยังไม่แก่นะคะ เพราะว่าเขาจะมีหน่อมีปุ่มอ้อมๆเนาะ หัวเล็กเขาอะจะมีอยู่อ้อมๆ มีอยู่รอบๆ อยู่รอบๆหัวของเขานะคะ เราจะเอาหัวเล็กไปปลูกเนาะ หัวเล็กๆที่เขาออกอยู่ข้างๆ เราจะเอาไปปลูก เราพิสูจน์ขุดดูนะคะ เดือนสิงหาเนาะ วันนี้ 24 สิงหา หัวใหญ่เพราะว่าเขาต้นใหญ่เนาะ ถ้าต้นไม่ใหญ่ก็จะหัวยังไม่โตนะ เอามาขุดดู หัวเล็กเราก็จะเอาไปปลูกนะคะ หัวยังเล็ก ไปปลูกใส่กระถาง ดินกลบให้เขาเกิดใหม่นะคะ หนูเหมียวมากวนแม่ทำไม นี่คือเดือนสิงหา หัวยังไม่แก่ ต้นใหญ่ก็หัวโตแล้วแต่ยังไม่แก่นะคะ หัวใหญ่เบ้อเร่อ เราขุดมาดูนะคะ ต้นใหญ่เบ้อเร่อ หัวเล็กเขายังไม่แก่เนาะ เราจะเอาไปฝังไว้เหมือนเดิมนะคะ เราจะไปฝังไว้แล้วทีนี้เดือนที่ว่ามันลูกมันแก่เราถึงจะขุดมาเอาลูกมันปลูกเนาะ นี่คือเราพิสูจน์เป็นความรู้นะคะ พิสูจน์เป็นความรู้ว่าเดือนสิงหาคม หัวบุกเขาจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็ยังไม่แก่ แต่กำลังเป็นตากระปุ๊บกระปิ๊บเป็นตา เป็นหัวเล็กเขานะคะ อันนี้ต้นใหญ่มากนะคะ ต้นใหญ่มาก บุกหวาน เดือนสิงหา เราก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ว่าเดือนไหน หัวเล็กหัวใหญ่หัวแก่หัวอ่อนอะไร เราก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะ เป็นการศึกษานะคะ แล้วเราก็ดูว่าปลูกเดือนนี้จะเป็นยังไง มีเวลาโตอยู่ 2 เดือนนะ สิงหากันยาเนาะ ตุลาพฤศจิกานี้คือเขายุบแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เรายังทำการปลูกอยู่เนาะ เรายังขยายของเราอยู่ เราจะทำเป็นคลิปออกมาให้ดูด้วยนะคะ ว่าเราปลูกแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาไปดูปลูกใส่กระถางนะคะ นี่คือเราปลูกด้วยหัวนะคะ ปลูกด้วยหัวใส่กระถางดู เราจะรดน้ำไปเรื่อยๆ เราจะดูว่า เขาจะเป็นยังไง เราปลูกในกระถาง ว่าเขาจะออกหน่อ ขึ้นลำต้นอ่อนให้เรากินตลอดไหม เพราะว่าบุกเขาเป็นพืชล้มลุก ฤดูหนาวฤดูแล้งเขาจะยุบ ต้นยุบแห้งลงไปแล้วมีหัวอยู่ใต้ดิน แต่เราจะพิสูจน์ เราจะพิสูจน์ว่าเราจะรดน้ำตลอดนะคะ เราจะไม่ให้เขาทิ้ง เราจะพิสูจน์ดูเป็นความรู้ เราจะศึกษา เราจะรดน้ำตลอด ให้ปุ๋ยคอกเนาะ นี่เราเอาฟาง ฟางเริ่มจะเน่ามาคลุมให้ความชุ่มชื้นเขานะคะ เราอยากดูว่าชีวิตบุก ถ้าเราไม่ปล่อยให้เขายุบอ่ะ เขาจะแทงหน่อให้เรากิน ให้เรากินต้นได้ตลอดไหม นี่คือเรากำเป็นการศึกษานะคะ เพราะเราก็ยังไม่เคย เราเคยแต่ปลูกธรรมชาติ ใต้ต้นไม้ตามโคกหนองนาเรา ถึงเวลายุบเขาก็ยุบไปตามเวลา ถึงเวลาแทงหน่อเขาก็แทงเป็นตามกาลเวลา แต่นี่เราเอามาเป็นการศึกษานะคะ เรามาศึกษาดูว่า เออ เราปลูกใส่กระถางดูซิ รดน้ำตลอดดูซิ พืชชนิดที่ว่าเขาทิ้งใบทิ้งยอดเป็นช่วงฤดูแล้งอ่ะ เพราะเขาไม่ได้น้ำใช่ไหม แต่เราจะรดน้ำเขาทุกวัน ให้ปุ๋ย อยากรู้ นี่คือเป็นการศึกษานะคะ ศึกษาไปด้วยกันนะคะ มาติดตามดูนะคะ มาติดตามความเคลื่อนไหวของเขาว่า เขาจะยุบไหม หรือเขาจะแทงหน่อให้เรากินตลอด แล้วเดือนไหนลงหัวใหญ่หัวอ่อน เดือนไหน อะไรยังไง เราจะพิสูจน์ให้ดูเนาะ เราขุดต้นใหญ่ดู เราขุดต้นใหญ่ดูในเดือนสิงหา หัวก็ใหญ่นะ แต่ยังไม่แก่ดีนะคะ เพราะว่าลูกอ่อนเขายังอ่อนมาก ยังไม่แก่เนาะ ถ้าเดือนพฤศจิกาธันวา เขาจะหัวแก่กว่านี้ ถ้าเราไปขุดเดือนมีนา เมษาเตรียมจะปลูก พวกอย่างนี้จะเป็นหน่อนะคะ จะแก่เป็นหน่อเนาะ เราจะพิสูจน์ตลอด ต่อไปนี้เราจะศึกษาเนาะ เราจะพิสูจน์ทุกเดือนว่าเป็นยังไงยังไง เรามาติดตามดูความเคลื่อนไหวของบุกหวานกันนะคะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจมารับชม ความรู้เล็กๆน้อยๆจากฟาร์มเราสวนเรานะคะ ที่นี่เราทำโคกหนองนา ปลูกบุกปลูกอีลอกกันนะคะ เดือนนี้เราก็ยังมีอีลอกอยู่นะคะ <laughs> กำลังลงหัวเนาะ เราจะปลูกในสวนนะคะ